มาอีกละไอ้เบิ้ลไอ้เบิ้ลมาอีกละไปช่วยคนใต้บ้าง เออ พอดีกูไม่ว่างอะค่ะ พอดีกูผัดข้าวไม่เป็น เออหนึ่งผัดข้าวไม่เป็นสองกูกลางไม่เป็นสามเออพอดีว่ากูสร้างภาพไม่เป็นสี่ก็คือกูว่ายน้ำ ไม่ค่อยแข็ง นะคะ ส่วนอันที่ห้าก็คือ พอดีกูส่งเงินแล้วก็กาแฟไปช่วยแล้วนะคะ แล้วก็สำหรับกูเนี่ยกูไปไม่ได้ค่ะ เออกูไปไม่ได้ค่ะเพราะว่าอันเนื่องมาจากว่าเดี๋ยวกูจะเป็นภาระโอเคนะคะ แค่นี้นะคะเออถ้าเกิดรำคาญกับการที่ดรมัลลิกาไม่ได้ไปช่วยหรืออะไรก็ตามแต่ถ้าเกิดมึงรำคาญมากก็ไปขี้ค่ะ โอเคนะคะเบิ้ลถ้าเกิดเบิ้ลรำคาญมากไปขี้นะคะ ไม่ต้องมาฟังดรมัลลิกา ถ้ารำคาญมากไปขี้ขี้แล้วก็ก่อนขี้ต้องตดก่อนด้วยนะคะ ก่อนขี้ตามลำดับนะคะ priority ก่อนเบิ้ลจะขี้เบิ้ลต้องตดก่อน ตดปรึ๊ดให้รู้สึกร่างกายมันโล่ง แล้วก็ให้ลำไส้มันปลอดโปร่ง แล้วจากนั้นก็เบ่งบึ๊ดพอปึ๊ดเสร็จ ถ้าเกิดเบ่งไม่ออก กินอโวซีของดรมัลลิกา เบิ้ลจะขี้ออกเบ่งออกทันทีนะคะ ถ้าเกิดเบิ้ลรำคาญดรมัลลิกามากเบิ้ลไปขี้ ก่อนขี้ให้เบิ้ลตดก่อน